ถ้ามีเวลาว่างไปดูที่ปราจีนบุรีหน่อยนะฮะชาวบ้านเขาร้องเรียนเข้ามาว่าป้ายทางหลวงชนบทที่ปราจีนบุรีในถนนหลายสายเป็นป้ายลูกศรบอกทางโค้งอะไรต่างๆมันเหลือแต่เสาอ่ะ
แล้ว
ป้ายอลูมิเนียมมันหายไปอ่ะ
มันอันตรายมากนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นถนนสายบ้านหนองคล้อบ้านโคกกรวดอยู่ที่ตำบลวังดานในอำเภอกบินบุรีครับเหลือแต่ตอเสาครับถนนสายนี้ชาวบ้านบอกว่าทั้งเส้นเนี่ยป้ายบอกทางหายไปหมดแล้วนะครับเวลากลางคืนเป็นเวลาที่พวกคนร้ายอาศัยจังหวะเนี่ยออกมาขายออกไปแล้วจะดูด้วยว่าถ้าหากว่าเสาอยู่ใกล้บ้านประชาชนหรือว่าใกล้บ้านชาวบ้านไม่เอานะ ไปเอาเสาที่อยู่ไกลหูไกลตาหน่อยนะครับแล้วก็เอาไปหมดเลยโดยเฉพาะที่เป็นทางโค้งอ่ะซึ่งเป็นจุดอันตรายเนี่ย หายไปหมดเลย
ฮะ เขาบอกว่าหลายสายนะฮะท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ถนนที่คุณภาสิทธิ์บอกไปคือบ้านหนองคล้อบ้านโคกกรวดอยู่ที่ตำบลวังตาล ไปจนถึงถนนสายบ้านหอยอำเภอประจันตคามนี่และข้ามอำเภอกันเลยเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย
คือ
ท่านผู้ชมเห็นนะฮะจากที่เปรียบเทียบไปเห็น
ใช่
คือป้ายที่มันจะเป็นลูกศรบอกว่ามันโค้งยังไงเนี่ยภาพวัสดุคุณจะเห็น ปรากฏว่าถนนอย่างนี้และทางโค้งมันเยอะหายหมดเลย
และไอ้ตัวป้ายเป็นอลูมิเนียมไงขายได้ราคาขโมยก็เลยไปขโมยกันเสร็จสิ้นฝากตำรวจไปดูแลด้วยครับอันตรายนะครับ